สวัสดีค่ะทุกคนสำหรับวันนี้นะคะ ก็ยินดีต้อนรับทุกคนค่ะเข้าสู่ช่อง Alochar Channel ค่ะ ค่ะก็สำหรับวันนี้นะคะทุกคนพอจะมาบอกวิธีนะคะในการโพสต์คลิป Reels ค่ะ แล้วก็การเล่นคลิป Reels กันค่ะทุกคนว่าเพื่อนๆนะคะจะต้องกดโพสต์ยังไงนะคะแล้วก็เล่นยังไงนะคะเขามีฟีเจอร์แล้วก็มีเครื่องมืออะไรบ้างนะคะในการที่เราจะโพสต์วิดีโอ Reels หรือว่าลงคลิป Reels ของเรานั่นเองค่ะทุกคน ซึ่งต้องบอกเลยนะคะว่าตอนนี้เนี่ย Facebook Reels เนี่ยก็เป็นอะไรที่มาแรงมากๆนะคะทุกคนแล้วก็สามารถที่จะเปิดสร้างรายได้อะไรได้กันเยอะแยะมากมายเลย เพราะฉะนั้นนะคะเดี๋ยววันนี้เนี่ยพลอยจะมาสอนโพสต์วิธีกันทั้งหมดเลยค่ะทุกคน แต่ว่าก่อนอื่นนะคะ ถ้าใครเข้ามาแล้วนะเราก็ยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะแล้วก็กดกระดิ่งเนาะก็อย่าลืมกดทุกอย่างเลยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้พลอยด้วยค่ะ ส่วนถ้าใครพร้อมแล้วนะคะ เราหยิบโทรศัพท์มือถือนะคะแล้วก็ไปโพสต์คลิป Reels กันเลยค่ะ ไปดูกันได้เลยโอเคค่ะทุกคนทีนี้นะคะเรามาเริ่มดูนะคะ วิธีการลงนะคะ Facebook Reels กันดีกว่าค่ะทุกคนก็ให้เรานะคะเข้ามาที่หน้าเพจ Facebook ของเราได้เลยนะคะทุกคนไม่ว่าจะเป็น Facebook ส่วนตัวนะคะทุกคนหรือว่าเพจ Facebook เนี่ยเพื่อนๆสามารถเข้าที่หน้าหลักกันได้เลยเนาะอย่างอันนี้นะคะก็จะเป็นหน้า Facebook ของพลอยเองนะคะ ก็ฝากเพื่อนๆเนี่ยกดติดตามก่อนเอาไว้ด้วยนะคะ ทุกคน โดยอันดับแรกนะคะ ให้เราเนี่ยกดที่ตัวบวกตรงกลางได้เลยนะคะ ทุกคนนะ หลังจากนั้นค่ะทุกคนกดคำว่าคลิป Reels นั่นเองค่ะพอเรากดคลิป Reels แล้วนะคะเพื่อนๆก็ให้เราเนี่ยเลือกวิดีโอที่เราต้องการลงนั่นเองค่ะ อย่างอันนี้นะคะพลอยจะเลือกเป็นคลิปวิดีโอตัวนี้นะคะ ทุกคนนะก็คือวิธีการสร้างรายได้ผ่าน Facebook ส่วนตัวนะคะ ทีนี้ค่ะทุกคนเขาจะมีฟีเจอร์ด้านข้างค่ะ ซึ่งเพื่อนๆเนี่ยสามารถเล่นได้นะคะ มาเริ่มดูที่ฟีเจอร์แรกกันเลยค่ะทุกคนสำหรับอันแรกนะคะ ทุกคนก็คือการใส่เสียงเพลงค่ะทุกคนก็ให้เรากดไปได้เลยเนาะทีนี้นะคะมันก็จะมีตัวให้เราเนี่ยเพิ่มเพลงค่ะเพื่อนๆเพื่อนๆกดเพิ่มเพลงไปได้เลย หลังจากนั้นนะคะเพื่อนๆก็เลือกเพลงได้เลยเนาะอันนี้พลอยจะเลือกเป็นเพลงแรกเลยละกันเพื่อนๆก็ฟังได้นะคะทุกคน หลังจากนั้นเรากดคำว่าบวกค่ะเพื่อนๆ เสียงเพลงก็จะถูกเพิ่มขึ้นมาแล้วค่ะ โดยที่เราเนี่ยสามารถปรับเพิ่มลดได้นะคะ โดยกดที่ไปที่เสียงค่ะทุกคน แล้วก็ปรับลดนะคะทุกคน อันนี้คือการลดเสียงนะคะทุกคน แต่ว่าอันด้านบนเนี่ยจะเป็นการแบบลดหรือว่าเพิ่มเสียงที่เราพูดค่ะ ซึ่งอันนี้เดี๋ยวพลอยจะปิดไปก่อนเนาะ ให้มันมีแต่เฉพาะเสียงเพลงแบบนี้ค่ะ หรือว่าถ้าเพื่อนๆเนี่ยรู้สึกว่าอยากเพิ่ม voice เพิ่มเสียงเข้าไปนะคะ กดคำว่าเพิ่ม voice ตรงนี้ก็ได้เนาะ แล้วก็กดอัดได้เลยแบบนี้ค่ะเพื่อนๆเราก็จะสามารถให้เสียงเราเนี่ยเข้าไปตามหลังได้เนาะ ทีนี้ค่ะทุกคนเราไปดูฟีเจอร์ต่อไปกันต่อเลยนะคะ ฟีเจอร์ต่อไปเนี่ยก็คือการใส่ข้อความกับเพื่อนๆ เพื่อนๆก็สามารถกดใส่พิมพ์ข้อความไปได้นะคะ อย่างอันนี้พออาจจะเป็นแบบว่าสอนลงเฟซนะคะ สอนลง Facebook อย่างเงี้ยค่ะเพื่อนๆ โดยแถบด้านบนนะคะ ก็สามารถให้เราเนี่ยเลือกเปลี่ยนสีได้นะคะ เพื่อนๆจะเปลี่ยนเป็นสีอะไรก็แล้วแต่เพื่อนๆได้เลยนะ หรือว่าใครจะเปลี่ยนนะคะ เป็นให้ตัวอักษรมันมีความทึบความโปร่งแบบนี้ค่ะ เพื่อนๆก็สามารถกดเลือกได้อย่างอันนี้นะคะพอก็จะสอนประมาณนี้ละกัน ทีนี้ค่ะทุกคนเราไปดูในส่วนต่อไปก็คือตัวเอฟเฟกต์ค่ะเพื่อนๆเอฟเฟกต์ตัวนี้นะคะเขาก็จะมีเอฟเฟกต์ให้เราเลือกค่ะทุกคนอย่างอันนี้นะก็จะเป็นเอฟเฟกต์แบบวิ้งวิ้งนะคะเพื่อนๆนะหรือว่าจะเป็นแบบภาพสั่นๆแบบนี้ก็สามารถทำได้เช่นเดียวกัน แต่ว่าอันนี้นะคะพลอยจะไม่ได้ใส่ เอฟเฟกต์นะคะทุกคนนะ แล้วก็อันต่อไปค่ะทุกคนจะเป็นในส่วนของตัวสติกเกอร์ค่ะทุกคน เพื่อนๆก็สามารถกดเลือกสติกเกอร์ได้นะคะ อย่างอันนี้นะคะ ก็น่ารักน่ารักแล้วก็ใส่ไว้ในคลิปวิดีโอของเราแบบนี้นะคะ ทุกคนก็จะมีสติกเกอร์อยู่ในคลิปวิดีโอของเราและแล้วก็อันสุดท้ายคือการบันทึกค่ะเพื่อนๆก็คือตัวเนี้ยสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่รู้สึกว่าแบบว่าฉันร่างวิดีโอไว้แล้ว แต่ว่ายังไม่ได้อยากโพสต์ลงก็กดบันทึกวิดีโอไว้ก่อนก็ได้เช่นเดียวกันค่ะ ทีนี้นะคะพอเราทำในส่วนของหน้านี้เสร็จแล้วนะคะ เพื่อนๆก็กดคำว่าถัดไปได้เลยหลังจากที่เรากดถัดไปแล้วค่ะทุกคนเขาก็จะมีให้เรานะคะ อธิบายคลิป Reels ของคุณค่ะ เพื่อนๆก็อธิบายไปได้เลย อันนี้นะคะพลอยอาจจะบอกว่าสอนลง Facebook Reels นะคะอ่ะพลอยก็จะพิมพ์ลงไปแบบนี้นะคะทุกคนเนี่ยมันก็คือจะเป็นการพิมพ์ข้อความเรียบร้อยแล้วนะคะ ทุกคน ทีนี้ถ้าเพื่อนๆอยากเลือกหน้าปกนะคะ เพื่อนๆสามารถกดมาที่รูปภาพตรงนี้นะคะ แล้วกดเลื่อนรูปหน้าปกได้ด้วยนะ อันนี้พอก็จะกดเลือกรูปปกที่หน้าพอกำลังโอเคสักนิดหนึ่งนะคะทุกคนแล้วก็กดคำว่าบันทึกค่ะ หลังจากนั้นนะคะเพื่อนๆก็กดคำว่าแชร์เลยได้เลยค่ะพอเรากดแชร์เลยไปแล้วเรียบร้อยเนี่ยค่ะทุกคนมันก็จะถูกโพสต์นะคะ ลงไปในตัว Facebook ของเรานะคะ หรือว่าในเพจ Facebook ของเรานั่นเองค่ะทุกคนซึ่งวิธีการโพสต์แล้วก็วิธีการลงคลิป Reels ใน Facebook เนี่ยก็ง่ายมากๆเลยนะคะ เพื่อนๆเองเนี่ยก็สามารถทำได้ค่ะ นอกจากนี้นะคะ ทุกคนพอยังมีการทำคลิปวิดีโอนะคะ สอนการเปิดสร้างรายได้นะคะ ผ่าน Facebook Reels ไว้แล้วนะ เพื่อนๆเนี่ยสามารถไปดูอีกคลิปวิดีโอหนึ่งได้เลยนะคะ โดยพอเนี่ยจะทำการทิ้งลิงก์ไว้ให้ที่ด้านล่างนั่นเองค่ะทุกคน โอเคค่ะทุกคนก็วันนี้นะคะก็มีประมาณนี้ค่ะทุกคนสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ในวันนี้เนี่ยก็อย่าลืมที่จะกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะคะแล้วก็กดกระดิ่งติดตามกันไว้ด้วย ส่วนถ้าใครนะคะอยากให้ทำคลิปอะไรเพิ่มเติมคอมเมนต์บอกไว้ที่ด้านล่างได้เลยค่ะ วันนี้ก็ไปแล้วค่ะทุกคนบ๊ายบาย